คุณเคยสงสัยไหมคะว่าทำไมบางคนเขารวยขึ้นเรื่อยๆ แต่บางคนดูเหมือนจะทำงานหนักแค่ไหน ก็ยังอยู่ที่เดิม บางคนอาจจะคิดว่ามันเป็นเรื่องของโชค คนรวยที่เขารวยเพราะเขามีต้นทุนชีวิตที่ดีกว่า มีพ่อแม่ที่ร่ำรวย มีคนที่คอยสนับสนุน แต่คุณรู้ไหมคะ คนรวยที่ทุกวันนี้เขายิ่งรวยขึ้น บางคนมาจากเริ่มต้นจากศูนย์ บางคนมาจากติดลบ บางคนมาจากชีวิตไม่มีอะไรเลย แต่เขากลับผลักดันตัวเองให้กลายเป็นคนที่รวย และยิ่งเมื่อเขารวยแล้ว เขากลับยิ่งรวยขึ้นเรื่อยๆ นี่ไม่ใช่เรื่องของโชคอย่างแน่นอนค่ะ วันนี้เราจะมาค้นหาคำตอบกันว่า อะไรคือปัจจัยที่ทำให้บางคนเขาประสบความสำเร็จทางการเงิน ประสบความสำเร็จในชีวิต ในขณะที่บางคนยังคงติดอยู่ในวงจรเดิมๆ ชีวิตซ้ำซาก ชีวิตไม่ไปไหนสักที เริ่มต้นเลยนะคะ Mindset ของคนรวย นั่นเป็นเพราะว่าคนรวยเขามีวิธีคิด ที่แตกต่างจากคนทั่วไปนั่นเองค่ะ มีคำพูดหนึ่งที่เคยพูดเอาไว้ว่า คนรวยคิดเรื่องโอกาส คนจนคิดเรื่องปัญหา แน่นอนว่าเราทุกคนไม่มีใครไม่มีปัญหาหรอกค่ะ จะรวยจะจนมีปัญหาด้วยกันทั้งนั้น แต่สิ่งที่มันแตกต่าง นั่นคือมุมมองที่เรามองปัญหานั้นต่างหากล่ะคะ ยกตัวอย่างอีลอน มัสก์นะคะ ต่อให้เขาเป็นคนที่รวยมากแค่ไหน คุณคงคิดว่าเขาเริ่มต้นจากชีวิตที่สุขสบายใช่ไหม แต่ในความเป็นจริงแล้วไม่ใช่เลย เขาก็เริ่มต้นจากคนธรรมดาทั่วไปที่ไม่มีอะไร แต่เพราะเขามีความมุ่งมั่นตั้งเป้าหมายและทะเยอทะยาน เขาถึงกลายเป็นคนที่ประสบความสำเร็จได้ ตอนที่เขาขาย PayPal ได้เงินมาหลายร้อยล้านดอลลาร์ เขาไม่ได้เอาเงินไปใช้ชีวิตที่หรูหรา แต่เขากลับนำเงินนั้นไปลงทุนต่อใน Tesla ใน SpaceX และในธุรกิจอื่นๆ ที่เขาเชื่อว่านั่นจะเป็นสิ่งที่ทำให้เขาประสบความสำเร็จในอนาคต และนั่นความฝันของเขาก็เป็นจริงค่ะ ทุกวันนี้เขาประสบความสำเร็จในสิ่งเหล่านั้น ในขณะที่บางคนเวลาที่ได้รับเงินมา อาจจะเป็นเงินเดือน หรืออาจจะเป็นบังเอิญว่าโชคดีได้รับโชคจากเงินมาก้อนโต สิ่งที่ทำคือรีบใช้จ่ายเงินจำนวนนั้น ไม่ว่าจะเป็นซื้อรถ ซื้อบ้าน โดยบางครั้งบางคนใช้จ่ายกับการปาร์ตี้เลี้ยงดูเพื่อนฝูง ลืมคิดไปเลยว่าเงินนั้นได้มามันก็มีวันหมดไป ไม่ได้คิดที่จะเอาเงินไปลงทุน ไม่ได้คิดถึงอนาคต และนี่แหละค่ะ คุณถึงได้เห็นอยู่บ่อยๆไงคะ ที่เขาพูดว่า สามล้อถูกหวย คำนี้เป็นแค่คำเปรียบเปรยนะคะ ไม่ได้ดูถูกอาชีพสามล้อหรืออาชีพใดๆแต่อย่างใด แต่เขาหมายความว่าเขาเปรียบเปรยให้ฟังว่า คนรวยเวลาที่เขามีเงินเขาจะนำเงินไปลงทุน ให้เงินต่อเงินแล้วเขาก็จะมีเงินเพิ่มมากขึ้น แต่ในขณะที่คนที่โดนเปรียบเทียบว่าสามล้อถูกหวยเนี่ย เขาได้เงินมาโดยที่ได้มาก้อนโตด้วยความบังเอิญ ไม่ได้มาจากความพยายาม ไม่ได้มาจากการลงทุน ไม่ได้มาจากการเรียนรู้พัฒนาตนเอง ได้เงินมาแบบฟลุกๆ เขาก็เลยไม่รู้วิธีในการบริหารจัดการเงิน ทำให้เงินของเขาหมดไปภายในระยะเวลาไม่เกิน หนึ่งถึงสอง ปี หรือบางคนเต็มที่ สาม ปี เงินนั้นก็อันตรธานหายไป โดยที่บางคนก็ไม่ได้อะไรเป็นชิ้นเป็นอันเลยด้วยซ้ำค่ะ คุณเองก็อาจจะเคยเห็นในหน้าข่าวบ่อยๆ ว่าคนที่เคยถูกหวยหลายๆร้านในที่สุดก็เกิดเหตุให้จะต้องเสียเงินบ้างเสียชีวิตบ้างเจ็บป่วยบ้าง หรือมีข่าวต่างๆที่ทำให้คุณได้เห็นตามหน้าหนังสือพิมพ์นั่นแหละค่ะ ทีนี้เรามาดูนะคะ ว่าแล้วคนทั่วไป เขาอะมักจะทำงานเพื่อเงิน แต่คนรวยเขารวยขึ้นเรื่อยๆ เพราะเขาเลือกที่จะให้เงินทำงานเพื่อเขาค่ะ เป็นคำพูดที่สลับกัน แต่ว่ามันกลับฟังแล้วมันดูรื่นหูและเข้าใจง่าย คนจนทำงานเพื่อเงิน คนรวยให้เงินทำงานเพื่อเขา เปรียบเทียบให้ฟังและเห็นภาพชัดๆก็คือ คนทั่วไปเวลาได้เงินมา เขาก็จะใช้จ่ายก่อน พอใช้จ่ายไปแล้วเหลือเท่าไหร่เขาค่อยเก็บ ซึ่งบางคนแน่นอน ใช้จ่ายไปแล้วมันไม่เหลือไงคะ มันก็เลยไม่ได้เก็บ แต่คนรวยค่ะ เมื่อไหร่ก็ตามเขาได้เงินมาปุ๊บ เขาจะเก็บออมก่อน หรือไม่เขาก็นำเงินนั้นไปลงทุน หรือนำเงินไปสร้างรายได้ที่มันเพิ่มขึ้น และเมื่อมีรายได้จากการลงทุนเพิ่มขึ้น เขายังไม่เอาไปใช้นะคะ เขานำเงินนั้นไปลงทุนต่อ ใช้เงินต่อเงินแบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะ เขาก็เลยยิ่งรวยไงคะ อย่างวอร์เรน บัฟเฟตต์ เขาเริ่มลงทุนตั้งแต่อายุ สิบเอ็ด ปี และเขาก็ใช้แนวคิดปล่อยให้เงินทำงาน แม้ว่าวันนี้เขาจะเป็นมหาเศรษฐีพันล้าน แต่เขาก็ยังอาศัยอยู่ในบ้านหลังเดิม ที่เขาซื้อไว้เมื่อ หกสิบ ปีก่อนค่ะ คุณจะเห็นได้ว่าคนรวยจริงๆ เขาไม่ได้ฟุ่มเฟือย ไม่ได้ใช้ชีวิตหรูหราเลยด้วยซ้ำ รายได้ต้องมีที่มาที่ไปหลายอย่างหลายทาง อย่าพึ่งแค่เงินเดือนเพียงอย่างเดียว หรืออย่าพึ่งเพียงช่องทางรายได้เพียงทางเดียว คุณจะต้องหาช่องทางรายได้เพิ่มเติมมากขึ้นหลายๆทางนะคะ แล้วคุณก็ต้องเก็บเงินเพื่อการลงทุน ไม่ใช่เก็บเงินเอาไว้เพื่อใช้จ่ายเพียงอย่างเดียว และคุณต้องใช้เงินให้มันเป็นตัวช่วย เช่น ใช้เงินเพื่อให้คนอยู่ในสังคมที่มีคนเก่งๆ ใช้เงินเพื่อให้คุณได้รู้จักเทคโนโลยีต่างๆ ใช้เงินช่วยให้ระบบทำงานต่างๆง่ายขึ้น เช่นธุรกิจของคุณ หรือใช้เงินในการเพิ่มเติมความรู้หรือพัฒนาตนเอง เห็นไหมล่ะคะ หลักการใช้เงินไปแบบฟุ่มเฟือย กับหลักการใช้เงินเพื่อทำให้ตนเองพัฒนาขึ้นดีขึ้นเก่งขึ้น แค่นี้มันก็แตกต่างกันแล้วค่ะ ทีนี้เราจะมาดูว่า แล้วพฤติกรรมที่มันแตกต่างกันระหว่างคนรวยกับคนจนจริงๆ ถ้าสรุปออกมาให้เข้าใจง่ายมันมีอะไรบ้างล่ะครูเก๋ โอเคค่ะ เดี๋ยวครูเก๋จะเล่าให้ฟังตอนนี้เลย ข้อที่หนึ่งนะคะ คนรวยเขาเรียนรู้อยู่ตลอดเวลา ในขณะที่คนจนคิดว่าตัวเองเก่งมากแล้ว คนที่เขารวยขึ้นเรื่อยๆ เขาไม่เคยหยุดพัฒนาตัวเองค่ะ พวกเขาอ่านหนังสือ พวกเขาฟังพอดแคสต์ และเขาก็ศึกษาความรู้ใหม่ๆ บิลเกตเขาอ่านหนังสือทุกๆวันวันละหลายชั่วโมงเลยนะคะ ทำให้เขายิ่งมีความรู้สะสมมากยิ่งขึ้น ยิ่งเก่งก็ยิ่งรวยค่ะ ข้อที่สอง คนรวยเขากล้าเสี่ยง แต่มันเป็นความเสี่ยงที่ศึกษาอย่างดีแล้วนะคะ ไม่ใช่เสี่ยงแบบไม่มีความรู้ คนรวยเขาไม่เสี่ยงในสิ่งที่เขาไม่ได้มีความรู้ในเรื่องนั้นเป็นอันขาด พวกเขาไม่ได้แค่ลองทำดู แต่เขาศึกษาอย่างจริงจัง ว่าถ้าทำเรื่องนี้มันจะคุ้มไหม ข้อที่สาม คนรวยสร้างเครือข่าย พวกเขาจะรู้จักใช้ประโยชน์จาก connection คนที่ประสบความสำเร็จ เขาจะรายล้อมไปด้วยผู้คนที่สนับสนุนเขา ผู้คนที่คิดบวก ผู้คนที่เป็นกัลยาณมิตร ผู้คนที่ช่วยให้เขาเป็นสังคมแห่งการเติบโตค่ะ เพราะอย่าลืมนะคะ ว่าเราจะเป็นค่าเฉลี่ยของคนห้าคนที่อยู่รายล้อมรอบตัวเรา ของคนห้าคนที่เราคบด้วยนั่นแหละค่ะ เพราะฉะนั้นตอนนี้คุณมีคนดีๆรอบตัวแล้วหรือยัง ต่อไปนะคะ วิธีที่คุณจะเปลี่ยนจากการอยู่ที่เดิมให้กลายเป็นคนรวยขึ้น คุณเองก็กลายเป็นคนรวยได้นะคะ แต่คุณจะต้องเริ่มที่จะเปลี่ยนแปลงดังต่อไปนี้ค่ะ ข้อแรกเลยคุณต้องเริ่มต้นเปลี่ยนแปลงความคิด เปลี่ยนแปลง mindset ของคุณก่อน มองหาโอกาสแทนที่จะโฟกัสที่ปัญหา ข้อที่สอง สร้างแหล่งรายได้ให้มากกว่าหนึ่งช่องทาง อย่าคิดที่จะพึ่งพารายได้เพียงทางเดียว ถ้าทุกวันนี้คุณมีรายได้เพียงทางเดียว เสี่ยงมากเลยนะคะ ทุกวันนี้เทคโนโลยีเจริญก้าวหน้าไปมาก ช่องทางการหารายได้ก็มีอยู่มาก เพราะฉะนั้นจงสร้างรายได้หลายๆทาง ถ้าคุณอยากรู้ว่ามันมีรายได้ช่องทางไหนที่จะทำเพิ่มเติมได้บ้าง กดติดตามช่อง podcast ครูเก๋สเตชันเอาไว้เลยค่ะ เพราะว่าช่องนี้ช่วยคุณพัฒนาตนเอง ช่วยคุณพัฒนารายได้ ช่วยคุณเปลี่ยนเป็นคนใหม่ที่ดีขึ้นได้อย่างแน่นอน ข้อที่สาม เก็บเงินเพื่อการลงทุนไม่ใช่เพื่อการใช้จ่าย เงินทุกบาทที่คุณได้มา ก่อนที่คุณจะใช้จ่ายเก็บออมหรือนำไปลงทุนบ้าง ไม่ใช่ว่าได้มาก็ใช้ไปจนหมด ได้มาก็ใช้ไปจนหมด บางคนอาจจะบอกว่าทุกวันนี้หนี้สินล้นพ้นตัว เวลาได้เงินมาก็ต้องเอาไปใช้หนี้ ไม่มีเงินที่จะเหลือเอามาเก็บออมหรือเอามาลงทุนเลยครูเก๋ มันไม่แปลกหรอกค่ะ และครูเก๋ก็เข้าใจด้วย เพราะครูเก๋ก็ไม่ใช่คนที่มีต้นทุนชีวิตที่ดี ครูเก๋ก็เป็นคนหนึ่งที่มาจากครอบครัวที่ยากจนเหมือนกัน และเพราะเข้ามาในวงการพัฒนาตนเองถึงได้รู้ว่า เมื่อก่อนเราคิดแต่ว่าเวลาที่เรามีเงิน แล้วเราก็เอาไปใช้หนี้ให้หมด หรือเราเอาไปใช้ในสิ่งที่มันจำเป็นต่อชีวิตของเรา โดยลืมไปว่าเราก็จะต้องแบ่งมาเก็บออม เพราะคิดว่าการเก็บออมมันคือเราต้องมีเงินเหลือซะก่อนเราถึงจะเก็บออมได้ แต่ในความเป็นจริงไม่ใช่แบบนั้นค่ะ ต่อให้เรามีมากหรือมีน้อย เราก็ต้องเลือกที่จะเก็บออมก่อน ถ้าคุณเก็บไม่ได้จริงๆเดือนละหนึ่งร้อยบาท หรือวันละยี่สิบบาท หรือวันละห้าบาท หรือวันละหนึ่งบาทก็ได้ แต่คุณจะต้องสร้างนิสัยในการเก็บออมของคุณให้ได้ มันไม่ได้แคร์หรอกค่ะ ว่าสมมุติคุณเก็บวันละยี่สิบบาท แล้วต่อไปหนึ่งเดือนมันจะได้กี่บาท หรือรวมไปหนึ่งปีมันจะได้กี่บาท เพราะบางคนจะบอกว่ามันน้อยนิดมาก แล้วแบบนี้เมื่อไหร่จะรวยเก็บเงินแบบนี้ แต่ในความเป็นจริงแล้วนะคะ แนวคิดของเศรษฐีหรือคนรวย เขาบอกว่าเราไม่ได้เก็บออมเงินเพื่อให้เราร่ำรวย แต่เราต้องการสร้างนิสัยการออมค่ะ คุณต้องจำเอาไว้เสมอว่านิสัยสำคัญกว่าจำนวน เพราะฉะนั้นต้องเริ่มเก็บออมต่อให้ไหวไม่ไหวได้ไม่ได้ เริ่มน้อยๆก่อนก็ได้ แต่คุณต้องเริ่มต้นค่ะ เมื่อคุณฟังมาถึงตรงนี้ ครูเก๋เชื่อแน่ว่า วันนี้คุณมีทางเลือก คุณจะเลือกอยู่ที่เดิม หรือคุณจะเริ่มต้นสร้างอนาคตที่ดีคะ เพราะสุดท้ายแล้ว ความรวยมันไม่ใช่เรื่องของโชค แต่มันคือเรื่องของวิธีคิดและการลงมือทำ ถ้าคุณไม่เริ่มที่จะลงมือทำ ชีวิตคุณก็จะเหมือนเดิมค่ะ แต่ถ้าคุณเริ่ม อย่างน้อยคุณจะได้รู้ว่า เฮ้ย จริงๆคุณก็เก่งนะ จริงๆคุณก็ไปได้ไกลกว่าที่คุณคิด จำไว้เสมอว่า คุณเก่งกว่าที่คุณคิดค่ะ และถ้าคุณคิดว่าเนื้อหานี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องพอดแคสต์ ครูเก๋สเตชันเอาไว้เลยนะคะ เพราะครูเก๋จะลงเนื้อหาดีๆแบบนี้ให้คุณในทุกๆวันค่ะ สำหรับวันนี้ฝากเอาไว้เท่านี้ ถ้าใครมีคอมเมนต์อะไรพิมพ์เอาไว้ใต้คลิปได้เช่นเดิมค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ